ค่ะตอนนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนะคะ ถ้าเกิดว่ามาสุรินทร์ต้องมาทานร้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นเกาเหลาเครื่องในที่อยู่คู่เมืองสุรินทร์มานะคะ แล้วก็อร่อย ตอนนี้ 10 โมงยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาที่ร้านค่ะวินสตาร์ค่ะ วันนี้จะกินที่ร้านนะคะเกาเหลาเครื่องในหมูนะคะ ยังมีอยู่ไหมคะพี่ เอาทานนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เอาทานนี้แต่ว่าไม่เอาไอ้นั้นนะคะเรียกว่าอะไรคะพี่ ตรงนั้นนะคะไอ้ไส้ๆอะ
ไข่ลูกรอก
ไม่เอาอันนี้ค่ะอันนี้เรียกอะไรคะเนี่ยอันนี้
อันนี้กระเพาะ
ไม่เอากระเพาะนะคะ ไม่เอากระเพาะค่ะ นี่เราจะทานที่นี่นะคะนี่ค่ะบรรยากาศร้านนะ สวัสดีค่ะอาม่าอาม่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ค่ะ เปิดมาได้33 ปีกว่าแล้ว
อ๋อตอนแรกเริ่มต้นยังไงคะที่ได้เปิดมาเพราะหนูเกิดมาหนูก็ได้กินเลย
ก็ <laughs>
<laughs>
ก็มาเปิดมันก็ตอนแรกๆมันก็ขายไม่ดีหรอก
อ๋อไม่มีคนรู้จักแบบนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรคะไอ้
จ้ะ ใช่ ไข่ลูกรอก
สัญลักษณ์ นี่ลูกล่อเนี่ยทำยังไงที่แบบว่ามันมีเคล็ดลับยังไงเพราะว่า
อ๋อ
ไม่มีที่อื่นทำได้เหมือนร้านนี้เลยค่ะมาอาม่า
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ปรุงเครื่องใส่ไข่แล้วก็
อ
ตอกืใส่กระไส้ไส้อ่อน
ม ค่ะ อ๋อไส้อ่อนค่ะ
จ้ะ
อาม่าขายตรงนี้ จุดตรงนี้ตั้งแต่33 ปีจนร้านนี้เดิมที่เดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จ้ะนั่นแหละ
ตอนนี้รุ่นสู่รุ่นเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละคะอาม่า
ก็
รุ่นหลาน
รุ่นลูกรุ่นหลานก็แยกตัวออกไปขาย
อ๋อที่มีอีกที่เหรอคะ
จ้ะ
ที่ไหนคะ
อยู่ทางเลยหลักเมืองไป
เส้นหลักเมือง
เส้นหลักเมืองจ้ะ
อ๋อถ้าคุณไม่ทานตรงนี้มีตรงหลักเมืองด้วยตรงไหนคะ
ใช่
ร้านอะไร
อยู่
จำไม่ได้
จะบอกพี่
ไม่เป็นไรตอนนี้อยากให้
มันเลยเจ้าพ่อหลักเมืองไปอีกแต่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อเลยจะ ฝั่งตรงข้าม
ใช่
มีชื่อร้านไหมคะ
ก็เป็นร้านเกาเหลา
เขา ค่ะเขาเปิดสายกว่านี้ไหมหรือว่าหมดใกล้เคียงกันคะ
เปิด เปิดตอนเช้านั่นแหละ
เหมือนกัน
พอเที่ยงก็ปิดเลย
อ๋อเที่ยงแสดงว่าหมดช้ากว่าแต่ที่เนี่ยเดี๋ยวนี้
จ้ะ
10 โมงยังได้ทานเมื่อก่อนนี่9 โมงหมดแล้วเนาะ8 โมงหมดแล้วเนาะตอนนี้คือช่วงสถานการณ์นี้ใช่ไหมคะ รสชาติความอร่อยมีเคล็ดลับอะไรคะ
ก็ ใส่เครื่องเยอะ <laughs> จ้ะ
เอาใส่เครื่องเยอะนะคะ บอกคนที่รับชมได้ว่ามาสุรินทร์ต้องมากินร้านนี้ค่ะ
มาสุรินทร์ต้องมากินเกาเหลาร้านนี้ถ้าไม่มาถือว่ามาไม่ถึงสุรินทร์
ค่ะ แล้วคนที่รุ่นแรกคืออาม่าชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อยี่เฮียงจ้ะ
อาม่ายี่เฮียงนะคะขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 82
82 นะคะ สุดยอดเลยหน้าตาสดใสเห็นอาม่าทุกครั้งที่นั่งอยู่เนาะอาม่าตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ช่วยตอนเช้าอยู่
ช่วยตอนเช้าเนาะ
จ้ะ
ขอร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านวินสตาร์
วินสตาร์ค่ะ ขอให้ขายดีแล้วก็ใครที่ไม่มาสุรินทร์ อ๋อไม่มาเช็คอินที่นี่ถือว่าเชยขอบคุณค่ะอาม่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เกาเหลาลูกรอกนะคะ ที่เป็นร้าน คู่สุรินทร์มาเปิดตั้งแต่ 2533 มา 33 ปีนะคะ ก็นี่ค่ะ ลูกรอกนี้เลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ พอดีวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าแพทย์มาสาย มันจะต้องมีตับมีอะไรมากกว่านั้น แต่วันนี้ก็มา 10 โมงครึ่งแล้ว ปกติร้านจะหมดเร็วเนื่องจากช่วงโควิด -19 คนก็อย่างที่บอกนะคะเศรษฐกิจก็ร้านก็ยังอยู่จนถึง 10 โมงครึ่งนะคะ ก็ยังขายอยู่เนี่ยค่ะ เป็นไข่ถ้า ไข่ลูกรอกนะคะ วันนี้ก็เลยได้ทานแค่ หมูสับ กับ ไข่ลูกรอกปกติจะมีตับมีกระเพาะนะคะ ก็อันนี้เป็นธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา 40 บาท แล้วก็ วันนี้จะทานที่ร้านนะคะ บวกอีก 10 บาท แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดเราทำแบบนี้ค่ะ วิธีการนะคะ มันอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ วิธีการกินนะคะ แล้วเราก็ คนอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทานให้ท่านได้กินว่าเป็นยังไงนะคะ มันจะกลมกล่อมนะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ นะคะ เราก็จะ นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่สุรินทร์ต้องมาร้านวินสตาร์ เกาเหลาเครื่องในลูกรอก พิเศษนะคะ 50 บาท ธรรมดา 40 บาท นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวขาหมู ข้าวหมูทอดเป็นอาหารตามสั่งด้วยนะคะ วันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 นะคะ ร้านยังเปิดถึง 10 โมงครึ่งนะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะหมดประมาณสักสมัย 8 โมง 9 โมงนี่หมดแล้วนะคะ มาสุรินทร์ต้องมาเช็คอินที่ร้านวินสตาร์นำเสนอโดยช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ วันนี้ขออนุญาตทานก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านอร่อยร้านนี้ถ้าคุณไม่มาถือว่าเชยค่ะ